สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่ขยายความอธิบายเรื่องระยะเวลา waiting period นะคะ เรื่องระยะเวลาที่ไม่คุ้มครองโรคนะคะ จะแบ่งเป็น 2 ประเด็นนะคะ อันแรกก็คือบริษัทจะไม่จ่ายผลประโยชน์ตามสัญญาเพิ่มเติม กรณีที่มีการเจ็บป่วยใด ๆ ที่เกิดขึ้นในระยะเวลา 30 วัน นับตั้งแต่วันเริ่มมีผลคุ้มครองตามสัญญาเพิ่มเติมนี้ หรือหากมีการต่ออายุสัญญาเพิ่มเติม ให้นับตั้งแต่วันเริ่มมีผลความคุ้มครอง ตามการต่ออายุสัญญาครั้งสุดท้ายแล้วแต่กรณีใดจะเกิดขึ้นหลังสุด นั่นแสดงว่าถ้ากรมธรรม์นะคะ มันผ่านไปแล้ว 30 วัน แล้วมันก็คุ้มครองนับ 30 วันเลยไปแล้วคุ้มครองแล้ว แต่อยู่ๆวันหนึ่งเกิดทำให้กรมธรรม์ขาดผลนะคะ จะนับ 30 วันใหม่นะคะ อันต่อไปคือบริษัทจะไม่จ่ายผลประโยชน์ตามสัญญาเพิ่มเติมนี้สำหรับการเจ็บป่วย ดังต่อไปนี้ที่เกิดขึ้นในระยะเวลา 120 วัน นับตั้งแต่วันเริ่มมีผลความคุ้มครองสัญญาเพิ่มเติมนี้ค่ะ หรือหากมีการต่ออายุสัญญาเพิ่มเติมนี้ ให้นับตั้งแต่วันเริ่มมีผลความคุ้มครองตามการต่ออายุครั้งสุดท้ายแล้วแต่กรณีใดจะเกิดขึ้นหลังสุดนะคะ โรค 120 วันก็จะมีโรคเนื้องอก ถุงน้ำ หรือมะเร็งทุกชนิดค่ะ โรคริดสีดวง โรคไส้เลื่อน ต้อเนื้อ ต้อกระจก การตัดทอนซิลนะคะ หรืออะดีนอยด์ นิ่วทุกชนิดค่ะ แล้วก็เส้นเลือดขอดที่ขา เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ประมาณนี้จะคุ้มครองต้องให้ป่วยเกิน 120 วันไปแล้วนะคะ แต่หากเกิน 120 วันไปแล้วป่วย และยังไม่พ้น 2 ปี ทางบริษัทก็มีสิทธิ์ในการที่จะขอตรวจสอบนะคะ เนื่องจากว่ากรมธรรม์ยังไม่พ้นอายุ 2 ปี แต่หากการตรวจสอบนั้นนะคะ ไม่พบว่าเคยเป็นมาก่อนทำประกันนะคะ ทางบริษัทก็จะทำจ่ายสินไหมให้เป็นปกติ เพียงแต่ว่าอาจจะใช้แฟกเคลมในครั้งนั้นไม่ได้ เพราะว่าบริษัทจะใช้สิทธิ์ในการตรวจสอบ แต่ถ้าพ้น 2 ปีแล้วจะไม่ติดปัญหาใดๆค่ะ แต่ว่าถ้ายังไม่พ้น 2 ปี แม้แต่ขาดไปแค่ 5 วันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบริษัทสันนิษฐานหรือว่าสงสัยมาได้ว่าเฮ้ยอาจจะเป็นมาก่อนทำประกันหรือไม่โรคนี้ บริษัทจะใช้สิทธิ์นะคะ โดยการแจ้งกับทางโรงพยาบาลว่าให้ลูกค้าสำรองจ่ายค่ะนำเอกสารมาเคลมภายหลัง ซึ่งทางบริษัทจะตรวจสอบ ใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบสูงสุดต้องไม่เกิน 90 วันนะคะ เร็วสุดก็ 30 วัน 40 วัน แล้วแต่เคสนะคะ ถ้าลูกค้าแบบว่าแจ้งทางบริษัทแล้วก็ให้ความร่วมมือในการที่จะเปิดเผยข้อมูลต่างๆนะคะ ทางบริษัทก็จะตรวจสอบได้เร็วขึ้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทางบริษัทเนี่ยค่ะ อาจจะขอความร่วมมือกับฝ่ายขายในการที่จะช่วยให้ลูกค้าเซ็นยินยอมเปิดเผยประวัตินะคะ ซึ่งกฎต่างๆ หรือข้อมูลต่างๆ ตรงนี้ถ้าหากฝ่ายขายได้เล่าให้ลูกค้าฟังตั้งแต่ครั้งแรกก่อนการทำประกันนะคะ ก็จะไม่เกิดข้อพิพาทใดๆกับลูกค้านะคะ ว่าระยะเวลารอคอยมีอะไรบ้าง มีตัวเลขที่จำง่ายๆคือ 30 กับ 120 วันก่อน แต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุคุ้มครองทันทีค่ะ ลื่นล้มในห้องน้ำไม่ได้เกิดจากโรคภายในร่างกายนะคะ หมายความว่าเช่น ลื่นล้ม สะดุดล้ม หรือหัวชน หรือตกบันไดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุ้มครองทันทีตั้งแต่วันที่กรมธรรม์เริ่มนะคะ เฉพาะการเจ็บป่วยเท่านั้นนะคะ ที่จะดู 30 วันแล้วก็ 120 วันนะคะ ยังไงประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ป่วยไม่เจ็บก็ไม่เกิดข้อพิพาทนะ แต่เมื่อใดก็ตามที่ลูกค้าป่วยหรือเจ็บแล้วต้องสำรองจ่ายอะค่ะ บางทีลูกค้าก็ไม่ได้เตรียมเงินนะคะ เพราะฉะนั้นฝ่ายขายนะคะ ต้องแจ้งในจุดนี้นะคะ ทุกครั้งที่ลูกค้าเข้าโรงพยาบาลในช่วงกรมธรรม์ยังไม่พ้น 2 ปีนะคะ ยังไงลองศึกษาแล้วก็ลองทำความเข้าใจ แล้วก็อธิบายทุกครั้งที่ขายประกันสุขภาพให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ